สวัสดีครับ ขณะที่ผมกำลังถ่ายคลิปอยู่นี้นะครับ ก็คือเวลาประมาณ 8 นาฬิกากว่าๆอากาศดีท้องฟ้าแจ่มใสครับ เราจะมาดูรถเที่ยวขึ้นเที่ยวล่องที่ผ่านสถานีอยุธยากันนะครับ ที่กำลังเคลื่อนตัวเข้าสู่สถานีในชานชาลาที่ 3 นะครับ ก็คือรถธรรมดาขบวนที่ 208 ต้นทางนครสวรรค์ปลายทางกรุงเทพครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีอยุธยาที่นี่สถานีอยุธยาผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีอยุธยาโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านลงมาถูกต้องครบถ้วนรถเข้าเทียบชานชาลาที่ 3เป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวล่องขบวนที่ 208เดินรับส่งผู้โดยสารจากสถานีนครสวรรค์ปลายทางสถานีกรุงเทพขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีอยุธยาไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านโพบางปะอินคลองพุทราเป็นสถานีต่อไปที่นี่สถานีอยุธยาค่ะ
เมื่อรถขบวนที่ 208 เคลื่อนออกจากสถานีนะครับ ก็มีรถขาขึ้นครับ รถเร็วขบวนที่ 135 กรุงเทพอุบลราชธานี เข้าเทียบชานชาลาที่ 1 ทันทีครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีอยุธยาที่นี่สถานีอยุธยา ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีอยุธยาโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านลงมาถูกต้องครบถ้วน รถเข้าเทียบชานชาลาที่1เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่135เดินรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีอุบลราชธานี ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีอยุธยาไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางบ้านภาชีหนองแซงสระบุรีชุมทางแก่งคอยเป็นสถานีต่อไปที่นี่สถานีอยุธยาค่ะ
รถไฟขบวนที่ 3 ในช่วงเวลา 8 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกานะครับ เป็นรถขาขึ้นครับ รถเร็วขบวนที่ 111 กรุงเทพเด่นชัย
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีอยุธยาที่นี่สถานีอยุธยา ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีอยุธยาโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านลงมาให้ถูกต้องครบถ้วน รถเข้าเทียบชานชาลาที่1เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่111เดินรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีเด่นชัย ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีอยุธยาไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีพระแก้วชุมทางบ้านภาชีหนองวิวัฒน์ท่าเรือบ้านหมอเป็นสถานีต่อไปที่นี่สถานีอยุธยาค่ะ
ขบวนต่อไปจะเป็นรถดีเซลรางชานเมืองขบวนสุดท้ายที่เป็นขาล่องเข้ากรุงเทพนะครับ ขบวนที่ 340 แก่งคอยกรุงเทพ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีอยุธยาที่นี่สถานีอยุธยา ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีอยุธยาโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านลงมาให้ถูกต้องครบถ้วน รถเข้าเทียบชานชาลาที่ 3 เป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวล่องขบวนที่ 340 เดินรับส่งผู้โดยสารจากสถานีชุมทางแก่งคอยปลายทางสถานีกรุงเทพขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีอยุธยาไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีบางปะอินเป็นสถานีต่อไปที่นี่สถานีอยุธยาค่ะ
ขบวนต่อไปเป็นรถขาขึ้นครับ รถด่วนดีเซลรางขบวนที่ 75 ต้นทางกรุงเทพ ปลายทางหนองคาย
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีอยุธยาที่นี่สถานีอยุธยา ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีอยุธยาโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านลงมาให้ถูกต้องครบถ้วน รถเข้าเทียบชานชาลาที่ 1เป็นขบวนรถด่วนดีเซลรางเที่ยวคืนขบวนที่ 75โดยรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีหนองคาย ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีอยุธยาไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางบ้านภาชีสระบุรีชุมทางแก่งคอยเป็นสถานีต่อไป ที่นี่สถานีอยุธยาค่ะ
รถไฟขบวนสุดท้ายในช่วงเวลา 8 นาฬิกาจนถึง 10 นาฬิกานะครับ ปกติถ้าไม่เสียเวลาก็จะเข้าเทียบที่ชานชาลาในเวลา 9:47 น.ครับ รถด่วนพิเศษดีเซลรางขบวนที่ 7 ต้นทางกรุงเทพปลายทางเชียงใหม่
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีอยุธยาที่นี่สถานีอยุธยา ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีอยุธยาโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านลงมาให้ถูกต้องครบถ้วน รถเข้าเทียบชานชาลาที่ 1เป็นขบวนรถด่วนพิเศษนั่งปรับอากาศเที่ยวคืนขบวนที่ 7 โดยรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีเชียงใหม่ ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีอยุธยาไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีลพบุรีนครสวรรค์ตะพานหินพิจิตรพิษณุโลกเป็นสถานีต่อไปที่นี่สถานีอยุธยาค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ